การเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นน่ะ แล้วเขาถึงบอกว่าไม้ขีดเพียงแค่ เล็กๆนิดเดียวมันสามารถเผาป่าทั้งป่าได้สูญเสียทั้งชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตของสัตว์ป่าแล้วก็ชีวิตของคนมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับป่าผืนนั้นหรือชุมชนสูญเสียในระดับมหภาคในระดับประเทศเลย มันเศร้านะมันหดหู่มาก เชิญชวนถ้าเพียงแค่บอกว่าอย่าเผาป่าเลยหยุดเผาเถอะมันก็คงง่ายเกินไปแล้วก็ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงไม่ฟังอ่ะเริ่มต้นจากการที่เราจะมีจิตสำนึกที่ดีก่อนแล้วทำยังไงเราถึงจะมีจิตสำนึกที่ดีในการเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าคนเรามีความเมตตามีความสงสารสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นจริงไหมไม่อยากให้ใครทำแบบไหนกับเราเราต้องไม่ทำแบบนั้นกับคนอื่นสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมคงไม่บอกว่าหยุดเผาป่าเถอะผมเชิญชวนว่าย้อนกลับมาที่หลักธรรมคำสั่งสอนวิธีคิดที่ถูกต้องและเราจะมีความสุขสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ